ครับสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมมื้อนี้คือเก่าคือหลังครับมื้อนี้ก็มา เป็นวันพระเนาะนะครับสิมาบอกแม่ย่านางนะครับมาไหว้แม่ย่านางนะครับสำหรับ น้องพารวยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมงวดก่อนเฮาจุดนะครับผมนะครับน้องพารวยเพิ่นบ่ให้นะครับผมนะครับงวดนี้ก็เลยสิมาขอใหม่นะครับในวันพระนะครับผมนะครับหลังจากที่งวด475นะครับผมนะครับเพิ่นให้3ตัวตรงนะครับผมนะครับงวดที่ผ่านมาเฮาจุดเพิ่นก็ได้514นะครับก็บ่เข้าเนาะครับเนาะบัดนี้เฮาก็สิมาขอนะครับ มาขออีกว่าเพิ่นสิให้บ่งวดนี้นะครับผมนะครับก็สิมาบอกแม่ย่านางพร้อมก็เลยถือโอกาสได้จุดธูปเสี่ยงทายคือเก่าครับผมนะครับสำหรับแม่บ้านเฮานี่ก็ธูปตัวนี้ก็เป็นธูปของพี่น้ำโชคเด้อที่จุดวันพระนะครับผมที่จุดวันพระที่ผ่านมานะครับผมวันพระก่อนวิกก่อนงวดก่อนนะครับผมนะครับงวดก่อนนะครับเพิ่นก็ให้538นะครับพี่น้องเฮาท่านใดที่เห็นกันน่าสิมีโชคกันไปในสำหรับจอมปลวกพี่น้ำโชคนะครับผมว่าสิตั้งศาลให้ครับพอดีทาง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ให้ออกพรรษาแล้วค่อยตั้งนะครับผมกับต้องขอขอบคุณ FC หลายๆท่านเด้อนะครับที่ได้ร่วมสมทบทุนนะครับมาซอยกันตั้งศาลแต่ก็สิตั้งให้อยู่ครับเดี๋ยวรอให้ออกพรรษาก่อนนะครับอ่ะนะแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดพิธี บอกแม่ย่านางก่อน ให้คำให้คุณเด้อน้องพารวยไปใส่มาใส่ให้โศกให้มัน ไปหาเลขหมองใดก็ให้โศก พาบีพาน้องไป สุมุมสุหมองนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวก็สิให้แม่บ้านนะครับผมจุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมแล้วก็ ขอโศกกันเลขพวงกุญแจก็คือเก่าครับผมนะครับเสร็จละ เลขพวงกุญแจชัดบ่เนาะพี่น้อง ชัดบ่ครับเลขพวงกุญแจเดี๋ยวเด้อ เลขพวงกุญแจเดี๋ยวสิไปตั้งให้เมืองใหม่ดีๆครับเดี๋ยวก็ ให้พี่น้องเฮารอลุ้นเด็กถูกไปนำกันเด้อพี่น้องกำลังสิจุดอยู่ครับอธิษฐานไปนำกันครับพี่น้องอธิษฐานไปนำกัน นะครับอธิษฐานไปด้วยกันเลยนะครับธูปเสี่ยงทายกุมารไอ้ไข่งวดวันที่1ตุลาคมนะครับผมนะครับ64เด้อ นะครับผมหลังจากที่ของวดก่อนนะครับพี่โชคพี่น้ำโชคของเฮาให้514นะครับผมนะครับให้514โอ้ยน่าสิเป็น5335เนาะนะครับ ก็ยังว่าขาดเฉียดๆครับผมนะครับแต่งวดนี้ขอเต็มๆขอจังๆขอแบบ บ่ต้องมีกักเลยเด้อขอแตก3ตัวตรงเลยให้พี่น้องเฮา FC ของเฮาปลดหนี้ปลดสินกันสุผู้สุคนนะครับถ้าได้ที่เขามาแล้วนะครับผม1ไลค์1แชร์1คนกดติดตามนะครับผมนะครับอย่าเลื่อนผ่านนะครับเด้อนะครับตอนนี้ทางช่องของเฮาก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามมันนำเด้อพี่น้องนะครับช่องบุญเหลือคนกับช้างพารวยครับผมคนกับช้างพารวยนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เด้อช่องคนกับช้างพารวยนะครับเป็นช่องสำรองนะครับผมเอาไว้แต่ติดต่อพี่น้องคาทางช่องหลักนะครับอัปโหลดคลิปบ่ได้นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวรอแม่บ้านเพิ่นจุดขอธูปเสี่ยงทายแล้วก็รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านไปใส่นะครับผมนะครับมาลุ้นนำกันนะครับ มาลุ้นว่างวดนี้เพิ่นสิให้บ่ตามหลักนี้เพิ่นสิให้เว้นงวดเด้อนะครับตามหลักเพิ่นสิให้งวดเว้นงวด มาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับผมช่วงที่รอธูปเสี่ยงทายเนาะมามึงเหล็กพวงกุญแจกันครับพี่น้อง นี่เหล็กพวงกุญแจเฮา เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นชัดบ่ครับเดี๋ยวสิซูมให้ดีๆนี่ครับเหล็กพวงกุญแจนี่ครับผม73นะครับผมนะครับเหล็กพวงกุญแจกับ73 6 36โอ้เกือบ35 36เฉียดๆครับเหมือนเมื่อกี้เฉียดๆนะครับเนาะก็ลองมือนะครับเรื่องงวดนี้ก็ลองพิจารณามือนะครับ73ก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาเด้อพี่น้องเฮานะครับผมนะครับ73636นะครับผมว่าธูปเสี่ยงทายเพิ่นสิได้มาตรงตัวเดียวกันบ่นะครับกับ ทะเบียนรถนะครับผมนะครับให้พี่ให้น้องเฮารอลุ้นไปนำกันเด้อสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับมื้อนี้วันพระ นะครับเป็นมื้อข้าวสากบ่มื้อนี้คันจำบ่ผิดเนาะพี่น้องนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าแม่ย่านางนะครับผมน้องพารวยนะครับผมที่เคยเพิ่นเคยแตก3ตัวมาแล้วนี่คือตัวนี้ที่เพิ่นเคยแตก3ตัว475นะครับผมนี่ครับ475ที่เพิ่นให้โชคให้หมานนั้นมางวดก่อนนะครับ งวดก่อนอีกนะครับว่ามันงวดก่อนนะครับผมนะครับงวดก่อนเป็นจุดใด514นะครับมาออก35โอ้ยน่าสิออก3445ไปเนาะผมพี่น้องก็ยังมีลุ้นกันครับผมก็ยังมาลุ้นคือกันคือเก่าครับผมสำหรับงวดวันที่นี้เด้อนะครับผมวันที่1ตุลานะครับนี่ก็เป็นธูปเสี่ยงทายนะครับที่จุดอยู่ที่จอมปลวกนะครับเราเก็บธูปไว้ให้พี่น้องเรายืนยันนะครับเด้อนะครับหลายท่านก็สิมีโชคกับจอมปลวกพี่น้ำโชคอยู่นะครับนี่คือเลขธูปของจอมปลวกพี่น้ำโชคจุดได้538นะครับผมก็เป็นเก่านี่แตก3ตัวนะครับก็เป็นเก่านี่แตก3ตัวเลยเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับว่าสิตั้งศาลให้นะครับผมแต่กับถ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันอยู่ในหน้าพรรษานะครับผมมันอยู่ในหน้าพรรษาก็เลยว่าให้ออกพรรษาก่อนนะครับก็สิตั้งนะครับแอดมินก็สิเริ่มเทพื้นเทคานไว้ท่านะครับยามนั้นก็สิได้ตั้งเลยนะครับต้องขอขอบคุณหลายๆท่านเด้อที่ได้มาซอยกันนะครับผมในการสมทบนะครับผมนะครับซอยกันสร้าง ศาลตายายนะครับผมให้กับพี่น้ำโชคนะครับเนาะนะครับผมนี่พี่น้ำโชคนะครับก็ มื้อนี้ก็อาจจะได้ขอนะครับที่จอมปลวกอีกก็บ่จักนะครับถ้าเบิ่งก่อนนะครับเด้อถ้าฝนบ่ตก เพราะว่าฝนตกก็สิยากแน่จังหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าธูปเสี่ยงทายเพิ่นสิได้ตัวใดนะครับ เลิกใหม่เราไปนอนนี่เนาะ นะครับ มึงก่อนนะครับพี่น้องเด้อมึงก่อนครับกันเลขกุญแจกับตัวนี้แหละครับผมนะครับ ครับผมนะครับมารอลุ้นนะครับเด้อเลขกุญแจกับเจ้าตีพี่น้องเห็นเดี๋ยวเฮาก็สิเขียนให้อีกทีหนึงเด้อท่านผู้ชมถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมย้อนหลังเนาะ มาลุ้นกันเด้อสาธุสาธุขอให้มานำตัวเลขที่อยู่ในรถเด้อ475 574งวดนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า เลขธูปเสี่ยงทายนี่ออกมาให้มาตรงกันกับ เลขทะเบียนรถเด้อถ้าให้เข้ามางวดนี้นะครับผมนะครับขอให้มาตรงมาซื้อกันนะครับตรงตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ตรง2ตัวก็ได้ให้มา2ตัวก็ได้ให้มาทั้ง3ตัวแห่งดีนะครับเสียได้หูให้ได้โซ่กันเด้อนะครับมาเหมือนกันว่าธูปเสี่ยงทายเพิ่นใส่ตัวใด คือเป็นแหลมๆนะพี่น้องคือเป็นสีแหลมๆนะครับเดี๋ยวเด้อจะฝ่าเลื่อนผ่านนะครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ซูมกันโอ้เลขหนึ่งครับพี่น้องเลขหนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่งมาแล้วครับพี่น้องหนึ่งมาแล้วครับผมชัดเจนเลยเด้อครับน่าจะเป็นหนึ่งแหละครับผมนะครับ หนึ่งมาแล้วเด้อนะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับผมงวดนี้สีมาตรงกับหลายสำนักหลายอาจารย์ที่เพิ่นปล่อยออกมาบ่ นะครับผมพี่น้องเฮาท่านใดที่เขามาแล้วก็ให้ลงทุนเลยเด้อครับผมนะครับให้ลงทุนเลยครับผมนะครับไว้ติดไว้นะครับหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอตัวที่2ที่3ให้ใหม่มัดพร้อมกันแล้วจะขึ้นมาเมื่ออีกทีหนึ่งเนาะ ครับสำหรับท่านใดนะครับผมสิอยากร่วมสมทบทุนนะครับผมซอยกันสั่งนะครับผมนะครับ ตานตายายให้กับพี่น้ำโชคนะครับก็สามารถสิร่วมมาได้ในนี้เด้อนะครับผมนะครับนี่เลขที่บัญชีที่เห็นอยู่หน้าจอนะครับผมบอกบุญเด้อพี่น้องนะครับซอยกันสั่งนะครับผมนะครับบอกบุญนะครับผมสิเฮ็ดศาลตายายนะครับให้พี่น้ำโชคนะครับให้พี่น้ำโชค นะครับผมหลังออกพรรษาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มี FC หลายท่านนะครับได้ซอยมานะครับทางกลุ่มไลน์เนาะนะครับผมหลายท่านขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับผมนะครับ ตัวที่2คือเริ่มต่อยๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอกันครับผมตัวที่2ก็เริ่มไกลครับ นี่เห็นบ่ครับนี่สิเป็นตัวใดเนาะนี่เนาะเดี๋ยว เห็นบ่ครับพี่น้องหมู่ขึ้นมานี่ครับผมเดี๋ยวสาธุสาธุไปพร้อมกันนะครับเด้อเดี๋ยวรอใหม่หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกทีหนึ่ง ตัวใดเนาะบาดนี้นะครับผมพี่น้อง เป็นเข่าเป็นโค้งมาแล้วครับผมเป็น1คือบ่1กับ2บ่2กับ3แล้วครับโอกาสจะเป็นไปได้เด้อพี่น้อง นั่นครับเห็นบ่ครับผมนะครับโอกาสจะเป็น3 2นะครับโอกาสจะเป็น3ก็หลายครับผมโอกาสจะเป็น2ก็หลายนะครับ เดี๋ยวรอให้เพิ่นใหม่หมดก่อนโอ้ยโค้งเข้ามาแล้วครับพี่น้องโค้งเข้ามาแล้ว นะครับโค้งเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอก่อนครับผมรอก่อนครับโอกาสที่เป็น3กับบ่3กับ2ครับพี่น้อง นะครับ13 12โอ้งามอยู่เลยครับผมนะครับ13 12หรือจะเป็น ตัวใดให้จังใดครับผมเดี๋ยวรอก่อนนะครับ มาแล้วครับน่าจะเป็น2แล้วครับท่านผู้ชมน่าจะเป็น2แล้วครับ โอ้ย2112นะครับผมกับบ่แน่เด้อพี่น้องงวดนี้นะครับผม2112นะครับ72 71 7กับ1ตัวเดียวกันเนาะมาลุ้นตัวที่3มาประกบเด้อพี่น้อง นะครับผมตอนนี้หูแล้วว่าเป็นเลข1กับเลข2นะครับผมเดี๋ยวทำใหม่หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราคอยสิมาให้มึงอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ1กับ2นะครับตอนนี้ได้1กับ2แล้วนะครับแม่ยานางรถนะครับวันพระนะครับผมเอาตัวที่3ล่างๆมาแล้วครับพี่น้อง ตัวใดน้องบาทนี้ครับตัวที่3ครับผมนะครับตัวที่3เป็นตัวใดน้อนี่เนาะ หาแท้ๆหาแท้ๆ ครับผมนะครับมองโดยสายตาครับบ่7กับหาครับตอนนี้เพราะว่าฉีดบนไหมพี่น้องเห็นบ่นี่เป็นฉีดยาวๆอยู่ทางบนนี่ครับมีโอกาสจะเป็นหา นี่ครับมีโอกาสจะเป็นหานะครับผมครับบ่หากะโอกาสจะเป็นหาแล้วครับผมนะครับ โอ้ยหาแท้ๆครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวรอให้ใหม่หมดก่อนเด้อนะครับมึงก็จะชัดว่าเพิ่นสิแม่นหาดีบ่นะครับหรือพี่น้องว่าหาดีนะครับผม ครับยืนยันเด้อครับเด้อพี่น้องเฮานะครับผมนะครับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับได้มาแล้วนะครับผม นะครับ125นะครับผม125ครับผมนี่เด้อ125พี่น้องเฮานะครับ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปแยกแปลให้นะครับเด้อนะครับสิไปแยกแปลให้นะครับขออนุญาตไปแจ้งให้แป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับเฮาก็ขออนุญาตแจ้งให้เลยเด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อแคปในตัวนี้เลยครับหรือพี่น้องเห็นต่างอย่างใดนะครับสลับ3ตัวเฮาจับให้4หางเด้อถ้าพี่น้องไปจับเป็น6ประตูก็ได้นะครับ6หางก็ได้แต่ตัวนี้เฮาจับให้นะครับผมนะครับ4หางนะครับแม่ย่านางรถ1ตุลาคม64เลขพวงกุญแจ7336นะครับผมเลขธูปจุดได้125 521 215 512นะครับตัววงกลมให้แอดมินมักในเด้อนะครับมักน้ำแน่อยู่ครับผมนะครับแล้วก็จับคู่2ตัวจับได้3หาง1 2 2 5 1 5นะครับผมก็เอา2ตัวเนี่ยมาทั้ง73นำนะครับแล้วก็36พร้อมนะครับมาใส่กันเด้อพี่น้องนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะครับให้ยิบให้จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมึงนะครับผมกะบอเน่เด้อนะครับผมนะครับหลายอาจารย์และสำนักก็มาตัวนี้อยู่นะครับพี่น้องนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเด้อพี่น้องเฮาให้รวยๆดำรวยกันสุผู้สุคนนะครับสำหรับแม่ยานางรถงวดนี้นะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมนะครับเฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับผมสาธุสาธุสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ